คนฮ้องว่าเตามีแพนด้าครับไฟแรงมาก เสียงสวรรค์ยามตอน
น่ะเหมือน
หน้าตาเหมือนลาบอีสาน
เหมือน
แต่ว่ารสชาติเป็นรสชาติเมืองครับท่านผู้ชมอันนี้นี่ทำข้าวผัดผัดกะเพราผัดผักบุ้งไฟแดงนี่สุดยอดหน่อยยายเนาะ
แม่น มันต้องไวๆถ้าจ้านี่ไหม้หมดละ
ครับ
อืมพอละต้องเอามานักอ่ะยายจะกินปลาไม่ใช่กินผัก
หัวซูหัวซูยาย
ดูคนจีนแล้วนะ
อืม
อ่ะ
แล้วแล้วยังไงต่อ
เนี่ยได้ใส่อ่ะ
ไปดูช่องไหนมาเนี่ย
ช่องสาวคนจีนที่มันใหญ่ๆนะอ๋อ อ๋อกลับมากลับกดลงเลย
ขอลิงก์ด่วนเลย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผม วันนี้งานหนักอีกแล้วครับผม แต่ว่ามีเมนูเด็ดแน่นอนครับถ้างานหนักแบบนี้นะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวสายห้าจะทำอย่างก็
ทำซุ้ม
อ๋อทำซุ้มนะครับ
ซุ้ม ซุ้ม ซุ้มอย่างซุ้มน้ำมันก็ซุ้มอย่างไปห้อง
ครับซุ้มตีริมน้ำเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ตรงก่อไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่หรือว่าไม้หวกเนาะ มันขวางถนนอยู่ครับเวลารถเข้ารถออกมันขูดนะครับ เราก็เลยจะเอาออกทั้งก่อเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเอาลักถั่วเนี่ยไปฮื้อ มาฮื้อยายคำนะ
รักตำนี้มันก็
อ่าลักตำเนี้ย
คือใช้ประโยชน์กันสามคนเลย
ครับทั้งสามสายห้าจะเอาอย่างไรทำแล้วก็ที่เหลือก็ฮื้อยายคำเอาไว้ทำ
รักถั่ว
ค้างถั่วหรือว่าซังถั่วประมาณนะผม ไปเดี๋ยวขอตัวทำงานกันก่อนครับผม ก่อนที่เราจะไปหาเมนูเด็ดขอบรรยากาศก่อนครับลากมาไว้ครับแหงมดละ <laughs> ไก่แหงฟันไม้กับมดละเนาะเดี๋ยวเลยเอารถลากเอาครับท่านผู้ชม แล้วน่าสักสามสี่รอบก็ได้จะเสร็จแล้วครับ
เหลือนิดเดียว
เหลือนิดหน่อยเองเหลือกอหนึ่ง ถ้ารถสามล้อตะเลินมารอบเดียวจบเลยครับมัดใหญ่ๆแล้วก็ลากไปฟืด
สามล้อตาเลินอ่ะเอาคนฟืนอยู่
อ่าตอนนี้ฟืนเต็มหลังรถครับท่านผู้ชม
อ่ามีเมนูเด็ดแน่วันนี้
จอผักกาดครับท่านผู้ชม <laughs> ก็มากับเก่งหนอแน่นอนนี่นี่วันนี้วันนี้วันนี้เฮ้ยครับท่านผู้ชม
<laughs> โอ้
หนออันนี้อันนี้แค่สองหางเนาะแต่ว่าแต่ว่าพูนเอาไปละปล่อยประมาณสักกี่หางอะ สามหางครับท่านผู้ชมนี่นะ
กินอยู่กะ
กินก้า
นอนไม่หรอโอเค
แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ต้องเอาไปเผาไฟครับท่านผู้ชมเผาไฟเสร็จแล้วก็
อ๋อ
ขีดเป็นเส้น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 เสร็จแล้วแกงเอาจออย่างก็ได้ครับอร่อยมากเลยนี่นะ
ทาง ทางบ้านใส่ฮาบนห้องว่าหนองหุ่นไฟว่ะถ้าเอาไปเผาแบบนั้นอ่ะ
อ่าแต่นี่มันจะนอนหุ้นไฟเป็นนอนไม่หวก
นอนไม่หวก
อืม ส่วนใหญ่เพื่อนจะไม่ค่อยกินกันครับเพราะว่ามันมันจะมีความอ่ามันจะมีรสขม
ถูกต้องค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปเผาไฟเสร็จแล้วไปจอ
อืม
มันจะหอมแล้วมันจะสุดยอดครับ
อ
มีอยู่กันเนี่ย
ืม
มีก่อนเมื่อกี้หันแต่ไม่หาง
ตอนที่ลุงพูนต้องเอาออกนะเพราะว่า มันตันเนาะไม่ห่วงมันตันละรอ
มัน ก่อมันออกมาเนี่ยเวลารถยนต์มากับมานี่กระจกข้างมันจะขูดใส่ครับ
อ่าอ่าถูกต้อง
แล้วก็ฟังข้างนี้เนาะเอาออกหมดเลยเนาะนี่เนาะ ฮะ เอาออกหมดเลยบ่
<laughs>
ฮะตรงนี้
เอาโมลุงพูนก็เตรียมได้กินข้าว <laughs> ข้าวแดง
ข้าวแดงไง เอาออกไปถึงหน้ามันเลยกัน
<laughs>
ไปเดี๋ยวขอตัวทำงานกันก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงกลางวันเดี๋ยวไปดูยายคำ จัดเมนูเด็ดๆให้เราได้กินกันครับผมไป มาครับถึงเวลารังสรรค์เมนูของเราละเดี๋ยววันนี้เราจะลาบปลานะครับท่านผู้ชมนี่ลาบปลายักษ์เดี๋ยวเราจะขูดเอาเนื้อปลาก่อนเนาะ ตาบอกตาหิวข้าวแล้วมาทำคลิปกันแถมแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็มาแล่ปลาครับ เนื้อปลาอย่างสดแล้วมาดูใกล้ๆนะ
ส้นสดกับสองตัวมารออยู่ละ
นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อแบบสดๆเลยนะเดี๋ยวเราจะขูดเอาเนื้อมันเนาะ แล้วก็เอาก้างมันต้ม
ยายคำบอกว่าต้มดึงตัวด้วยกันลุงพูนแล้วก็ก็แกะเอาอ่ะ
อ่าคู่กับยายเมื่อกี้ละนี่ดูเนื้อมัน
นะ
ดูเนื้อมันใสๆเลยครับ อืม ใสๆเลย นะครับในส่วนของหัวนี่เราจะเอาไปต้มนะครับท่านผู้ชม หัวก็นี่เดี๋ยวเอาไปต้มครับ ของยายนี่จะออกอ่าอีสานกึ่งลูกผสมกับอันทางเหนือของเราครับท่านผู้ชม ในส่วนของเนื้อนี่เราก็จะเอาวางแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาช้อนขูดครับ ถ้าเราขูดไว้เนี่ยก้างมันจะไม่ค่อยมีครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นลาบปลาซุกนะครับไม่ได้ลาบปลาดิบเนาะเห็นไหมครับ เนื้อแบบเด้งๆเลยครับ เนื้อปลานี่ลาบ นี่แหละครับเสียงสวรรค์ยามตอน ตาถ้าหิวข้าวนะละกะตา หิวซะเนาะ ถ้าเป็นลาบนี่รอได้เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นหนังมันเนาะเดี๋ยวต้องถามยายครับว่าจะเอาต้มหรือว่าจะเอาทอดครับอันนี้อาจจะเอาแบ่งเอาทอดนะครับ นะ ในส่วนทางนี้ครับอันนี้เป็นเนื้อปลาของเราครับ ตอนนี้หม้อของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วอันนี้ยายใส่ ชูรสเกลือขมิ้นนะครับแล้วก็มี หอมแดงนะครับแล้วก็มีตะไคร้นะครับประมาณนั้นนะ เราบอกมีใบมะกรูดก็เป็นนะครับใส่เข้าไปเลย เป็นพวกก้างพวกเครื่องใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็หัวปลาเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้เอาไว้เป็นสำหรับน้ำซุปหรือว่าเอาน้ำปรุงเนาะแล้วก็ส่วนนั้นนี่เดี๋ยวยายจะคั่วครับคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะเอาไปปรุงครับ นี่เลยครับ คนฮ้องว่าเตามีแพนด้าครับไฟแรงมาก แล้วก็ฮ้อนขนาดนี้ครับดูดูหม้อแกงของเราโอ้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
เจ้ากับ กับเขาไปเก็บเจ้าหนีพร้อมเจ้า
อ้าวมาแล้วครับสวัสดีครับยาย
สวัสดีเจ้า
ครับวันนี้ยายมีเมนูเด็ดดีว่ะ
วันนี้ตาว่ามีป่าท่านเจ้าเนี่ยได้กินอีหว่าเนาะ
ครับเอาลาบไปเนาะ
ยายก็ว่า เฮาลาบก็ได้ร้อยเนาะน้ำพริกก็ตำแล้วเดี๋ยวเจ้าก็ตำน้ำพริกป่า
ครับ อืมยายตำน้ำพริกป่าไปแล้วหล่อมแล้วเนาะ
แม่นละมันมีป่าอยู่สามตัวที่สาหาเบ็ดได้นะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วยายก็เอาตำน้ำพริกป่าตวงเรือทำสองตัวนี่ตาว่าเอาต้มส้มก็มาให้กินแล้วเอาลาบดีกว่าอีหวะ
ครับ
อืม
ตารอแล้วนะตาหน่องนอนเปรอแล้วครับ
น่ะน่ะน่ะ เนอะ
เอาเลยครับ
ยายจะคั่วแล้วเนอะไฟอันอันไฟเตานี่มันร้อนนะ
อันนี้ยาย อันนี้ยายทอดหนังปลาก็น้อยยายเนาะ
ทอดแถวหน่อยเนาะ
ครับ อืม ทอดทอดหนังปลา ไฟมันแห้งลบไปตอนใดกับได้ยาย
ไฟมันแห้งนะเต่าเมแพนด้านี่นะเอาต้มก็ได้มันใหญ่
สุดยอดเลยครับคั่วเสร็จแล้วหม้อมาให้แบบนี้แล้วก็เอาลงหม้อ
แม่นแม่นไฟมันแห้ง
จากนี้ก็เอาอันนี้ของเราลงนะครับ มาครับอ๋อ อันนี้นี่ทำข้าวผัดผัดกะเพราผัดผักบุ้งไฟแดงนี่สุดยอดหน่อยยายเนาะ
ไป มันต้องไวๆถ้าจ้านี่ไหม้หมดละ
ครับ
เพราะว่าเตาเฮาเนี่ยมันแห้งอันไฟมันแห้ง
ครับโอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวยายออกก่อนเลยมันจะไหม้
ยังไม่เกินเนาะ ตอนนี้ขนไม้หายแทบหมดแล้ว
ไหม้หมดละกะ
ไฟแห้งเกินครับ
ไฟแห้งเกินถ้าหมาแห้งก่อน กับข้าวเฮามันสุกเถื่อเนาะ
ครับ
เตาอันที่บ้านอ่ะ
ครับมาทันใจเลยเนาะ
โอ้มาตามใจ ตามใจการเตาที่นี่แล้วเนี่ยอันนี้ยกขึ้นถึงที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ทีแรกจะว่าอวสานแล้วแต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ครับท่านผู้ชม
ได้ละ
อ้าวได้แล้วเนาะก็ประมาณนี้ครับผม
ได้ละประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปใส่เครื่องน้ำพริกลาบเขาเนาะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ไม่ได้หมูป่ามาเป็นฝูง เอามาจะได้รับเหลือนั่น
เอาอย่างไรแล้วเดี๋ยวนี้
ไปให้บิ๊กบ้านนั่นเนอะ
หาดโต้
ตอนนี้ยายขอตัวปีกละ
เอามาคนเดียวก็ไม่ได้
เอาไหมอย่างนี้
ลุงพูนชอบกินสิคะ
เอามากินกับลาบปลากะ
ว่าจะไปเอาหัวเดียวนะ
พูด เออแล้วเป็นไง
ยาย ยังค้างทำห่วงอยู่
ไอ้อย่างเอามาดึงฝูงก่อนน่ะ
ผมว่าหายไปเป็นเกินชั่วโมงกลับมาโอ้ปีมาแต่เอามาว่ะ
นะ เมาไปไล่หมูป่าเนี่ยเนาะ
<laughs> หมอ
ลุยน้ำนะก็ย้ายเหรอ
หมอไปต้อนไก่ป่ามากะ ไปเดี๋ยวเราไปยำลาบกันครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็
ไปให้ด้วยเนอะ
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับพอดีว่ามีคนจะเข้ามาเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครจะมาก็ขอกรุณาแจ้งล่วงหน้าสักสามวันสี่วันนะครับท่านผู้ชม
พอลุงลุงพูนยังได้เที่ยวบ้านเตือกอะ
<laughs> บางทีลุงพูนบดตัน ครับ
ลุงพูนอันมีการลุงพูนอาจจะมาว่าง
อืม
แม่นละ
ก่อนมัน
ถ้าโทรมาลุงพูนก็จะสวะกว่าการแล้วก็มานั่งรออยู่
เครื่องของเราแล้วครับอันนี้ยายเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะยายเนาะ
เนี่ยเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยนี่ยายก็จะใส่ผงชูรสลงไปเนาะ
อาจารย์พี่กะ
อ่าเนี่ย
<laughs> อันนี้อย่าเป็นน้ำต้มป่าเนาะยายเนาะ
อันน้ำต้มปลาลาบเขามันแห้งเนาะเขาต้องอัน
มีน้ำสักหน่อยครับ
มีน้ำสักหน่อยเขาไว้ผสมอันอันอย่างก็เครื่องปรุงมัน
ครับ โอ้อันนี้
ยายตำลูกบ้านมา
อ๋ออันนี้เป็นพริก เครื่องปรุงลูกบ้านมาเลยเนาะยายเนาะ
น่ะยายลูกลูกบ้านมาอันอันนี้เป็นอัน หอม หอมขาวหอมแดงกะปิที่ยายเอาไปมกแล้วก็ตำเนาะอันนี้เนาะ
ครับ มีจะไข่เดียวกันนะยาย
จะไข่นี่ข่าจะไข่
อ๋อข่าจะไข่มีแฮมตีน
อืมข่าจะไข่กับอันเครื่องเทศ รวมกัน
ครับ โอ้โหนี่นะครับ
อันนี้พริกลาบ
อืม พริกลาบ อันนี้เป็นพริกขั่วนะยายเนาะ
พริกขั่ว
พริกขั่วเสร็จแล้วเอามาตำครับท่านผู้ชม
พริกขั่วเสร็จแล้วเอามาตำนี่ยายเอาขั่วลูกบ้านมาเพราะว่ามาที่นี่เขามาทำงานเขามีเวลา
ครับมีเวลาได้ทำครับ
นะแม่นละ
ใส่เข้าไป
หอมขนาดลุงพูนนี่
อ๋อหอมไปหอมว่ะ
จากนั้นเขาก็ เอาโกนในนี่เลย
เอาลงในอันนี้เลยเนาะ
แม่ จากนั้นเขาก็โกนในนี่เลยได้แล้ว
นี่เหรอ
ได้ละเอามาเอามาเผื่อไปเลยครับ
ครบหมดละ
นี่ยังอ่ะ
เครื่องเทศ
ขากอ่ะ
เครื่องเทศ
นี่เสร็จแล้วนะ
อืมนี่รวมหมดอยู่ในนี่เลย
อันนี้อย่าเป็นลาบซุกนะครับมัน
ลาบซุปเพราะว่า
มันจะออกแนวอีสานเนาะกึ่งกึ่งอีสานเนาะยายเนาะ
อืมนะเฮาเฮามาอันกินดิบเนาะตา
ครับ
ตาสมอมักเผ็ด นี่จากนั้นเขาก็ใส่ ผักไผ่หอมด่วนผักนี่ลงไป
ผัก ปลาสองตัวนี่กินได้ทั้งครอบครัวครับท่านผู้ชมดู
อ่ะลุงพูนลอง จิ้มแล้วกับนี่
โอ้เหมือนลาบอีสานครับ
นะเหมือน
หน้าตาเหมือนลาบอีสานแต่ว่ารสชาติเป็นรสชาติเมืองครับท่านผู้ชม
เหมือน แม่นละ
อ๋อ ครับ อืมได้แล้วครับ อ๋อ ลาบครับท่านผู้ชมดูอืม โอ้น่ากินขนาดครับ
ใครชอบเผ็ดก็กับพริกเอาเนาะ
เป็นได้ห้องตา สุดยอดเลยเนาะ
หม้อก็ยังเหลือนี่
<laughs> ไปนั่งกินข้าวกันครับท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะทำงานกันต่อนะครับเพราะว่างานเรายังค้างอยู่ครับดูกล่องไม้กล่องอันนี้โหเต็มไปหมดเลยครับกินข้าวยำตอนยำเตี้ยง
โอ้อร่อย เสียดายสายห้า เอาเครื่องในไปให้ลูกน้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขาดขาดไส้มันหน่อยยายปลาหน่อยของโปรดตายเนาะ
อืม อ่า
แต่อร่อยเนอะ อืม อืม
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่ง
จะได้อันอันนี้ของตา
อ่ะ
แต่ห้าไปให้ลูกน้องเหรอครับ
อืมเอาไม่ลูกน้องเหรอ
ตามมากขนาดนั้น
<laughs>
เป็นยังแบ่งกันกิน
มาให้เห็นกี่ข้าว
เออขึ้น
กินมาเนาะ
ไม่เคยกินแล้ว
หลับทำนะ
หลับซุกเลยวะไว้ทานก่อน <laughs>
หลับซุก อืมยายถึงกันนี่ ครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อยลุงพูนอ๋อช้อนลุงพูนอ่ะ ลองปีสดๆกับน้ำไอ้ลาบดูนะลุงพูน
ก็ลำนะกะ
ไปได้ดูหน้าทางไหนโอ้ขาวโจ๊กโกะแต่
เนี่ยกะ
สีสดๆมันต้องมียางเลือก
เมีย เมียกับเอี้ยลุงพูน
อืม ไม่ไม่มันก็ขาวอ่ะ แต่แต่ไปมืนๆไปมันอย่างปีต้มมันอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตากแดดนักลำไปดำ
ว่ามันไปดู รอให้เป็นงานของกำก่อนเนาะ
เอาปีสดๆตา
อืมยายมา อืมแล้วมันแล้ว
เอา
คนอันคนอัน
ไป
คนอันคนอันเป็นลูกอะ กับลาบอ่ะตา
ก็แบบป่าเหมาะครับผม
อืมอร่อยอร่อย
อืม เนี่ยครับมันจะหวาน
อร่อยอร่อย
เอาน้ำพริกป่า
เออ เอาปีเอาปีมาตาลูกหนี
ตาอิ่มละ โอ้ตาหนีปีแล้วเฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว
ฝั่งเอามารู้เนาะ
อิ่มแล้วเหรอตา
คือเอาปีมาตาเลินลูกเลยอ่ะ
<laughs> ตามบอกว่าเอาปีมาไปเลยว่ะ
<laughs>
แต่ยายชอบนะลำดีปีสดๆเนี่ย
กับผัดไทยแบบนี้เนาะ
อืม
ลาบกับอร่อยเลยนะยาย อืม
อ่าสุดยอด ยายจะเอาผักอย่างบอกเนอะ
เอามัน ใบมนๆสีเขียว
เนี่ยครับ
จื้อยังไงนะ
เล็บคุดเนี่ยกะ
เล็บขุดเนี่ยคนท้องเล็บขุด
เน็บขูดมันน้อยๆมันจะกับยาย
มันมีหลายอย่าง
มีหลายสายพันธุ์
มีหลายอย่าง
โอ้ยายเอาใบโกศลมาด้วยนะ
อืมใบโกสุนก็มี
อืม อะไรอย่างนั้น
เขาก็อัน ผักชีไปเรื่อยเนี่ยเพิ่งครับอืมกะหล่ำก็มีอืมพอละต้องเอามานักอ่ะยายจะกินปลามันจะกินผัก
กะหล่ำก็มีกะหล่ำกะกับเหมาะ หัวซูหัวซูยาย <laughs> เอาพักไปกล่องได้อะ
ยายจะกินปลามันจะกินผัก
<laughs> อุตส่าห์เอาปีมาวางโบ๊ะตะเลินลุกไปแล้วนะ มาอันเดี๋ยวขอตัวกี่ข้าวกินน้ำกันก่อนครับเพราะว่างานหนักยังยังรอเราอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ใส่ฮาจะทำซุ้มตรงนี้
ส้มจะซ้ำ
จะเป็นจะสำเร็จหรือเปล่านี่ผมรู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำตัว
ใส่หายาคนเดียว
ผมมีหน้าที่หาวัตถุดิบ มาให้
วัตถุดิบอะวัสดุ
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จเราก็มาทำงานกันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไปเอาฟืนมาเนาะผมเอาใส่รถแดงตามมาครับแล้วก็เอามาเทตรงนี้เนาะ แล้วก็ตอนที่ใส่ห้าฝั่งทางนู้นก็เริ่มทำอุ้มน้ำครับท่านผู้ชม ถ้ามันมีหลังคงหลังคาเนาะ ส่วนไหนทำได้ก็ทำไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ ส่วนตากับยายก็เตรียมแปลงปลูกผักนะครับ เพราะว่าสวนฝั่งปุ้นเป็นคืนให้เป็นแปลงเป็นแปลงไปนะ ได้ยัง
ยาคนเดียวนะ
ใกล้ยัง
ใกล้ละใกล้ละ
จะจะทำแบบไหน
ใกล้ละ
สามเหลี่ยม
ใกล้ใกล้จะหมดความอดทนแล้ว
<laughs> ลุกหันมานั่งนี่ลุกนี่เป็นห่างหันแล้วก็เยงซ้ายเยงขวา
รอรอนะรอรอความจริง
อ่า
สู้สู้
สู้ๆอืมอืมนั่นน่ะ <laughs> ตอนนี้สายห้าก็ เริ่มทำใกล้จะเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะ ถามว่าน้องทำได้ก็ทำได้ครับแต่จะแข็งแรงหรือเปล่านี่มันแน่ใจครับดู
ทำได้ ดูถูกเปิ้ลเอาอ่ะ ชอบดูถูกเมีย
ฮะ เวลาดูถูกแล้วมันจะเป็นแรงผลักดันเนี่ยว่ะเพิ่นว่า <laughs>
เอามาช่วยกันมั้ยกขึ้นใส่ไงอ่ะห้าอัน
โอ้
โอ้มันดูคนจีนละมันยาได้
คนจีน อ้าวชิโง่
เออมันดูคนจีนแล้วมันยาได้น้องกว่า
ผมจะคนจีนเราอย่าทำได้ก่อน
นั่นแหละจะลองดูไง
แน่ใจว่ามันจะแข็งแรง
เออนะ ยกขึ้น เอออะ ดูคนจีนแล้วนะ
อืม
อ่ะ
แล้วแล้วยังไงต่อ
เฮ้ยอะไรใส่อะ
เอา
มันมาทีละข้างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาขึ้นทีละข้างเอาขึ้นทีละข้างเอาตรงนี้ขึ้นก่อน
เออขึ้นทีละข้าง อืม
ออกมา ออกมา
ลงลงวนหัวไปก่อน หัวไปก่อน
ไปได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเด้อใส่ฮะ เดี๋ยวยกมันมันกลางตรงนี้ อ่ะ ได้ก่อนโอเคได้เนาะ
อันนั้น
ต้องหูจ้องก่อนละกันลุงวุ้น
เอาเอาตรงนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ขึ้นก็ได้ละ ไปดูช่องไหนมาเนี่ย
ช่องคนจีนที่นมใหญ่ๆนะอ๋อ อ๋อกลับมากลับกดลงเลย
ขอลิงก์ด่วนเลย
ที่นมใหญ่ๆอ่ะปกปักปกปักปกปักอ่ะลุงวุ้น
อ๋อ
ตื่มบอก
เอ
นู้ช่องไหน
อข้างหลังไปแล้ว
ตื่มบอกนู้ช่องไหนเดี๋ยวมันจะไปพอ
ตอนนี้ท่านผู้ชม search หาแล้วฟังว่าพ่อเตือนลุงพูน channel เนี่ย
กูไปทำไปทำไอ้ซุ้มไม้ไผ่ก่อนดิ
ไปทำซุ้มไปดูทำซุ้มไม่ไปก่อน
ไอ้สาก่อนนี่นึกว่าโหลดไปไหน โหลดไปพอคนจีนมันเนี่ย
ไอ้ search หาช่อง
อยู่ไอ้ติ๊กกับลุงวุ้น
โอ้เป็นว่าช่องคนจีนนั้นมันทำแบบนี้เนาะ เอาเอาเข้าไปมันก็ได้อยู่ครับท่านผู้ชมแต่มันจะได้สักกี่วันเลยหมูเหมือนกันนะครับมารับประกัน ใครอยากจะมาทดลองกางเต็นท์นอนได้เชิญเลยครับผมมีเต็นท์มีผ้าห่มมือพร้อมครับ
ทำกับการชีวิตมาด้วยนะ เอาลงไปอ่ะเดียวเดี๋ยวลุงบูจะซื้ออ่ะป่าปิรันยามาเลี้ยง คือเจ้ามาลูกค้า ไอ้พี่ใหญ่ ใจก็ลุงพูน
ฮะ
ว่าเขาบ่นดีเขาอ่ะ
แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ แต่กี้หันใส่ห้าดึงละเสาไปถ้ามันตกวืบ อ่าได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่ครับท่านผู้ชม
อันก็เตรียมตัวปะ
ช่วงนี้ก็รอสายฮาทำอันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ฟืนแป๊บหนึ่งครับ
นั่นละ
มัดมัดไปหนึ่ง
อย่างจะจะมาเผาซุ้มมันกัน จะมาเผาซุ้มมันนี่
<laughs> เอาเอาไว้ทำเมนูนะกา
ใจลายอ่ะ นึกว่าจะเอามาเผาซุ้มไหม
ถ้าใส่หลังคาแล้วเดี๋ยวลุงพูนจะลุงพูนจะทดลองดู ผัดผักบุ้งไฟแดง
นะใส่ได้มั้ง
<laughs> นี่พอตั้งเหนือนี่ <laughs> สวยเลย
อ๋อ อ๋อมันจ่องอ่ะอ๋อ
เออ
ที่จริงมันได้ตั้งใจเนอะ
<laughs>
นี่นะลุงวุ้นเนาะ นี่นะ
อ่า
นี่นะ
อ่าเท่า
อ๋อสุดยอดอะ
<laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวว่าไม้พยุงทั้งหลังอันเนี้ย <laughs> พยุงด้านซ้ายด้านขวา
สวยก็ล่ะ
ไปสวยสวยอยู่สวยอยู่
สวยก็ อืม
ไปสายฮะจัดการไปก่อนครับ <laughs> ไปตัดฟืนกันต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้สายฮาก็เริ่มทำไปเรื่อยๆครับผม อืมใกล้จะเสร็จแล้วเนาะมีหลังคาแล้วก็เอาลวดรัดเรียบร้อยแล้วครับแข็งแรงแล้วสายฮาเราเขย่าวะ <laughs> ตอนนี้สายฮาทำท่าน้ำครับ
เออ
ทำท่าน้ำเพิ่ม
นี่ละ แต่เจ้า เอฟ ซี มาแอวหาค่ะ เอฟ ซี มายืนเนี่ย ใส่ห้าใจว่าว่ามันจะปังอ่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าแต่เจ้าเขย่าอ่ะมันมันบูวับบูวับไปเนาะ
ครับ
อันนี้นี่เนี่ยมันเป็นเนี่ย อ่า
อืม
อ่าอ่า
อ๋อ
จะอันนี้มันแข็งแรงอยู่ เอฟ ซี มามาเกาะอยู่
อ่า
ถ้ากลับมานี่นะ
รับรอง
แต่จะล่มก็เนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่อย่างที่มันแข็งแรงแล้วเนาะ
ครับมันยังไม่ได้ยืดเนี่ยจ้ะเดี๋ยวถ้ามันยืดกันเซ็ตเดี๋ยวมันก็แข็งแรงครับ
ใจเย็นเนาะ เนี่ยเนี่ยต้องยึดนี่ตัวนี้ก่อน
แล้วก็ใส่ฮาทำมันนี่ด้วยนี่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 
ยังอ๋อตา
โอ้ทำท่าน้ำ
ถ้าน้ำคือน้ำหนึ่งอ่ะน้ำหนึ่งอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำแล้วก็ตรงนี้มันขึ้นสูงไงมันขึ้นมาได้
อ๋อ ครับ
กับนี้รู้ตั้งละ
ต่างเลยเนาะ
มันนี่ซ้ำน้ำหนึ่งซ้ำเล่นมาตันสักกำ
บรรยากาศตรงนี้ดีครับท่านผู้ชมนี่
หัวนะเนี่ยดูล่ะ โอ้ต่ำเลยอ่ะทุกคนนี
เอาขาหย่อนน้ำได้เลยเนาะ
่ ดอนน้ำไปเลยเนี่ย
เสร็จแล้วก็ถีบลงน้ำเลยต่ำ
<laughs> ม่วนเลยนะวันพุธวันพุธวันฮือนี่ต้องจัดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อืมอืม
โอ้ม่วน อ้า
<laughs> เข้าถ่าเข้าถ่า ไปเดี๋ยวลาท่านผู้ชมนะครับ
เราวันพุธต่อเนาะ
ครับวันพรุ่งพรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับผม
เพราะว่างานลุงพูนก็เยอะวันนี้ลุงพูนมาได้ช่วยอย่างเลยน่ะ
ครับ มันได้ช่วยอย่างก่อไผ่มดเป็นต้น
มาได้ช่วย
โอ้โห
<laughs> ก็นั่นแหละงานลุงพูนเยอะไง ลุงพูนต้องไปเอาไม้ไผ่ลงต้องไปขนฟืน วันนี้เลยลุงพูนเลยไปช่วยใส่ฮะ
ขอลาขอลาออกจากสวนยายคำ
วันพุธไปเอาหลังคาหอมต้องซื้อค่ะ
อืม
ไม่ตรงไม่ค้าหอมต้องซื้อ
ครับซื้อแต่ลวดอย่างเดียว
ใส่ฮะ ลวดนี่ซื้อไว้ละ
อืม
เอาไปเก็บไอ้ห้องเก็บของยายคำ
<laughs>
<laughs> มาซื้อสักอย่างมีซื้อก็ซื้ออันเนี้ยแต่อาจจะไม่ได้ใจเลยอ่ะเพราะว่า
แค่เอามาล้างไว้แบบไหน
มันมาอยู่เนาะ ต้องใช้ลวดเนาะ
ครับ
ต้องใช้ลวดโอเคพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนนะอ่าโอเคครับ
อ่า จะเป็นจะได้เนาะ
ไปอันลาท่านผู้ชมนะครับเอาเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปละ
คอยดูคลิปหน้านะคะ
<laughs>
<laughs> ถึงเวลาแล้ว